มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ววันนี้เราจะมากินหมูกระทะกัน นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะเป็นหมูกระทะ นี่คือมีอะไรเนี่ย วุ้นเส้นเนาะนี่วุ้นเส้น มีถ้วยของพ่อของแม่ อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะปลาหมึก อันนี้คือหมูนะคะ อันนี้คือฮอทดอกของเพลงเอง อันนี้เป็นแก้วมังกรค่ะของกินเรียบ อันนี้เป็นจานเพลงเอง อันนี้เป็นหมูที่เพลงกำลังปิ้งไปนะคะ เรามากินกันดีกว่าค่ะ อืม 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 อร่อยมากเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นค่ะ เส้นค่ะ แต่ตอนนี้เพลงหาปลาหมึกไม่เจอ เจอแต่ฮอทดอกค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกแพงหาย นี่ทุกคน เฮ้ยผมแป๊บนึงนะ เฮ้ยปลาหมึก นี่เอาใส่เลย จากตรงนี้ นุ่มๆ มาเป็นนี่ น่า อร่อยแฮะ อร่อยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้สวย
แม่เหรอขี้เหรอ
อืม อร่อยมากเลย อืม อืม
เออ ไฟดับ
อืมดูนี่นะ
จบหมูกระทะ
อืมไฟดับ <laughs> เอาแล้วจะกินหมูกระทะยังไง โอ้โหมันก็ไฟดับแล้วทุกคน จบการหมูกระทะวันนี้
จบข่าว
อืม
เอาก็ไปกินหมด
อืมขอเส้น นะคะทุกคน ไฟดับ เราจะกินกันยังไง อืมไม่เป็นไรเรามากินนี่ก่อน นี่ทุกคนเรามากินนี่ก่อนนะ อ่าอิตาริมานอิตาริมันใช่อะไรมันแกล้งกันนี้อืมไม่กินเลย
อะอย่างมันจะแกล้งปานนี้
นี่นะ อืม
แล้ว
วุ้นเส้นอร่อยมากเลยทุกคน
ยี่โคตรนะ
อืม โอเคค่ะ อดแดก มากินวุ้นเส้นก่อน อืม กินต่อกินต่อ น้ำยังร้อนอยู่
โอ้นุ่งน่าโดนหรอก
โอ้โห ไฟตัด
เสียไปไปสองปันนี่แบบมึงมา
ไฟตัดเราอะ
โอ้ของพ่อไปไหน บัดได้กินนะบอกเฮ้ยปิ้งไว้สามอันสี่อันไปหมด
อร่อยมากเลยทุกคน หอมหอม นี่ พ่อจึงแย่งอาหารกิน
เอาเดือดโบกโบกไม่ได้กินสักอัน นี่ใส่ปาก
พ่อ
ก็มันมาแล้วหมู มาแบบ มาไปกินอะไร
จบทุกคน
กินไข่ได้ก็แม่มีเน็ตอยู่ดู
จบ อร่อยมากเลยค่ะอืม
อ๋อเข้าใจ
อืม เราสามารถทำให้เส้นมันอุ่นๆได้นะการจุ่มน้ำตรงนี้ แล้วก็ สะบัดน้ำก่อน
ไปมาก็ว่า เอ้ยจบข่าว
ได้สำนัก
ปิ้งไปสามทีเห็นไปหมดหมดหมดเลยสักอัน
ทีวีวุ้นเสียแขกก็เอาหม้อหุงข้าวเอา
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่นะ
หม้อ ต้มก่อนหม้อแก๊สต้ม
คือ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 
ต้มในน้ำร้อนแล้วก็
ฮอทดอกนะคะ ฮอทดอกฮอทดอก
เทในกระมัง
ฮอทดอกฮอทดอก
ต้มแก๊สอะ น้ำซุปมาต้มในหม้อ
อืมอร่อยอร่อย ก็ใช่เนี่ย
ทำเป็นอย่างสุกี้เลยก็ต้มจบ
อืม แบบ อืม อันนี้ยังร้อนอยู่ไหมเนี่ยอยากกินนะ มันก็ดับ เอาเลยละ หมูจุ่ม จุ่มแล้วกัน น้ำขึ้นให้ริบ
มันแบบซุปเด้อมันต้องไว้กินเด้อ
นี่ไง ดูแล้ว แค่
เอามาร้อน
จุ่ม จุ่ม มันยังร้อนอยู่อ่ะ
มันแบบมันแบบซุปมันกินมันที่ดีนะ
อุ้ย ร้อน จุ่ม
ไม่ก่อนกินได้หรอ
แต่ว่าไส้กรอกอันนี้หนูยังแกะไม่หมดเลย อืม กรอบดี
ล้างแล้ว โอ้ผมได้ล้าง
อืม อืม แม่ล้างกระทะ อร่อยมากเลยทุกคน อืม ข้าวนี้สุกหรือยังสีแบบเนี้ย
ไหน กินหมู
จุ่มอ่ะ อืม
ซุปเปอร์ บอกถึงไหน จุ่มซี่กินเลยซี่กินเลยเนี่ย
เราก็ไม่กินเนาะ อืม งั้นเรามากินแก้วมังกรกันดีกว่า แบบ เดี๋ยวตัดไปตอนปอกแก้วมังกรเสร็จนะทุกคน